สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊ปานมีวิธีทำให้ขนมจีนที่เส้นเย็นแล้วแข็ง หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะคะ ให้เส้นกลับมานุ่มใหม่ได้ง่ายๆเลยค่ะ ขั้นตอนไม่ยากเลยค่ะเพื่อนๆ เราจะได้ทานเส้นนุ่มๆของขนมจีนอีกครั้งนะคะ เรามาเริ่มต้นจากการต้มน้ำให้เดือดแบบนี้ก่อนเลยค่ะ แล้วเราก็จะเอากระชอนวางลงไปแบบนี้นะคะ ใส่เส้นขนมจีนลงไปเลยค่ะ ความร้อนของน้ำที่เราต้มนะคะ จะค่อยๆทำให้เนื้อแป้งของเส้นขนมจีนเริ่มนุ่มขึ้นนะคะ เราก็ค่อยๆเกลี่ยให้เส้นแตกออกจากกันนะคะ เส้นขนมจีนที่จับตัวเป็นก้อน เพราะเราแช่ไว้ในตู้เย็นนะคะ ก็จะเริ่มคลายตัวแบบนี้ค่ะ โดนความร้อนแล้ว เขาก็จะเริ่มแตกออกมาเป็นเส้นๆแบบนี้เลยนะคะ บางทีเราทานขนมจีนไม่หมด เราก็แช่ตู้เย็นเอาไว้ วิธีนี้ค่ะ